คือเลี้ยงชีพโดยทางที่ถูกต้องไม่ผิดต่อกฎหมายมีความเคารพในสิทธิทางทรัพย์สินไม่ล่วงละเมิดทรัพย์สมบัติของผู้อื่นด้วยการขโมยหรือหยิบเอาไปโดยที่เจ้าของไม่อนุญาต ศีลข้อ3เป็นเหตุให้มีคุณธรรมคือมีความสำรวมระวังในทางกามารมณ์สำหรับชายก็มีสาธารสันโดษยินดีมีความพอใจเฉพาะภรรยาของตน ไม่เสาะแสวงหาส่วนเกิน ในฝ่าย ของหญิงก็มีปฏิวัติคือจงรักภักดีเฉพาะสามีของตนเท่านั้น ซึ่งเป็นคุณธรรมที่สร้างสรรค์สังคมครอบครัวให้มีความอบอุ่นรักสามัคคีต่อกัน ศีลข้อ4เป็นเหตุให้ บุคคลมีสัจจะคือความซื่อสัตย์คงไว้ซึ่งความเป็นจริง ไม่พูดหรือกระทำให้คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงซึ่งเป็นคุณธรรมที่ให้มนุษย์มีความเข้าใจกันได้อย่างถูกต้องและตรงตามความเป็นจริง ศีลข้อ5เป็นเหตุให้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ไม่ประมาทเผลอเลอมีความฉลาดรอบคอบมั่นคงในกิจการงานที่ได้กระทำนั้นให้ประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพ สรุปได้ว่าศีลห้าประการดังที่ได้กล่าวมาเมื่อบุคคลปฏิบัติรักษาได้บริสุทธิ์สมบูรณ์ดีแล้วกล่าวคือมีความมั่นคงดำรงอยู่ในระบบ กฎเกณฑ์ของศีลโดยไม่เอียงเอ็นลื่นไหลไปตามสิ่งยั่วยุ ก่อให้เกิดความเสียหายแล้วก็ก่อให้เกิดอานิสงส์ผลประโยชน์ที่เป็นผลดีแก่บุคคลผู้รักษาศีลให้มีความสุขพัฒนาก้าวหน้าในหน้าที่การงานรวมความว่าการรักษาศีลก่อให้เกิดอานิสงส์3ประการคือ 1. ทำให้ชีวิตดำเนินไปในทิศทางที่ดี 2. ทำให้โภคทรัพย์สมบูรณ์ 3. ทำให้จิตใจมีความเยือกเย็น อานิสงส์ข้อหนึ่งทำให้ชีวิตดำเนินไปในทิศทางที่ดีหมายความว่าผู้รักษาศีลมีชีวิตประกอบด้วยคุณธรรมมีคุณภาพที่ดีซึ่งหมายถึงดำรงวิถีชีวิตอยู่ด้วยความสุขสดชื่นไม่มีความทุกข์เดือดร้อนครองชีพอยู่ได้ด้วยความปลอดภัย และเป็นแบบอย่างที่ดีควรที่ชนทั้งหลายจะได้ปฏิบัติตาม อานิสงส์ข้อ2คือทำให้โภคทรัพย์สมบูรณ์หมายความว่าผู้มีศีลสามารถบริหารงานและทรัพย์สินให้ดำเนินไปด้วยความสอดคล้องและสมดุลกับรายได้รายจ่ายมีฐานะทางเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพอยู่ได้ด้วยความสุขสร้างสถาบันครอบครัวให้มีความมั่นคงซึ่งถือว่าเป็นการเสริมสร้างคุณค่าให้แก่ชีวิตของตนเอง และปราศจากอันตรายทั้งหลาย อานิสงส์ข้อ3คือทำให้จิตใจมีความเยือกเย็นหมายความว่าศีลที่รักษาดีแล้วอำนวยผลให้ผู้รักษาศีลมีความสงบเยือกเย็นผ่องใสสบายใจเป็นอย่างยิ่งลดอุณหภูมิแห่งความร้อนทางจิตใจได้เป็นอย่างยิ่งเพราะเหตุว่าความโลภโกรธหลงเป็นอารมณ์ที่ทำให้จิตใจมีความเล่าร้อนกระวนกระวายและเป็นทุกข์ไม่มีความสบายจิตดังนั้นผู้ปฏิบัติรักษาศีลอยู่เป็นนิจย่อมก่อให้เกิดเมตตาจิตคิดบูรณาการในทางสร้างสรรค์ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นแล้วก็สามารถบรรเทาความร้อนใจนั้นได้รวมความว่าศีลนั้นเป็นพื้นฐานทางจริยธรรมที่จะก้าวไปสู่การประพฤติธรรมที่สูงขึ้นไป ด้วยเหตุนี้ศีลห้าตามที่ได้กล่าวมาจึงเป็นข้อปฏิบัติที่มีคุณค่าสำหรับพัฒนาคุณภาพชีวิตที่อำนวยผลประโยชน์สูงสุดคือดับทุกข์ให้สิ้นไป บรรลุถึงพระนิพพานสมดังสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นบทอุเทนเบื้องต้นว่าสีเลนะสุคติงยันติเป็นอาทิตย์ซึ่งแปลเป็นใจความว่า บุคคลจะถึงสุคติโลกสวรรค์ได้เพราะศีลมีความมั่นคงสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติก็เพราะศีลและบรรลุถึงพระนิพพานเพราะศีลฉะนั้นบุคคลควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์ดังนี้ท่านสาธุชนทั้งหลายควรจะได้และปฏิบัติรักษาศีลให้บริสุทธิ์สมบูรณ์ตามหลักแห่งบทบัญญัติและได้รับอานิสงส์ผลประโยชน์ตามที่ได้วิสัชนามาแล้ว เทศนาปริโยสาเนในการที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วจงดลบันดาลอภิบาลท่านสาธุชนทั้งหลายให้ประจากโลคาพาธภัยพิบัติอุปัทวันอันตรายทั้งหลายและจงวิวัฒนาการด้วยจตุพิธพรทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขภาละปฏิทานธรรมสารสมบัติประสงค์สิ่งใดอันเป็นไปด้วยความชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการเทอญแสดงพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการและฉนี้
สาธุ